สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะพี่น้อง วันนี้พาผู้บ่าวมากินข้าวนะคะ อยู่ดีๆมีผู้บ่าวมากินข้าวนำ เรื่องของเรื่องนะพี่น้อง นางอำมาลารถนะมันสองคันมันบอกขึ้นไปสองคันแล้วบัดนี้เอารถคันนั้นนะไปเฮ็ดสี ก็เลยแบบว่า เอฟ ซี เพิ่นมาผู้หนึ่งก็เลยว่าให้ เพิ่นนั่งกับอำมาลาแล้วให้บ่าวแป๊บกับพอลล่าว่าขับผู้เดียวมันสิเหงาหั้นนะ ก็เลยได้ลงมากับบ่าวแป๊บส่วนอำมาลาน่ะกลับไปก่อนละค่ะเพราะว่านางมีธุระด่วน
ก็เลย ก็เลยปั่นกันไปพี่น้อง
ก็เลยปั่นกันไป ก็เลยไม่ได้ไปพร้อมกัน
เพราะว่า แม่นเอารถขึ้นมาสองคัน
นางไง นางมีเวียกด่วนแบบ ด่วนแบบโพดโพ <laughs> ด่วนแบบโพดโพ จะบ่ได้แวะสายบ่ได้สนใจอากาศนางยิงงาฮอดบ้านแป๊บเดียวนางเห็ด นางก็มีเรื่อง พอไปว่าก็อยากหัว เรื่องด่วนแบบด่วนโพด ส่วนเขาก็สมาแวะกินข้าวก่อนแล้วก็จังสิมื้อเพราะว่า
แม่นแล้ว
ร้านประจำ เคยมาแวะกินประจำ
แซ่บได้กะเพราร้าน
แม่นแล้วก็ราคาก็ถือว่าถูกโอเค
ราคาถูกพร้อม
ราคาก็เอื้อมได้เปิดปดปดเวลาดอกพี่น้อง อากาศก็ดีเด้ลมหนาวเนาะ เดี๋ยวคือลมหนาว
พอลมออกแล้วมันลมเทิงฤดูเกี่ยวข้าวอะ
แม่นจะว่าฝนสิเบิดแล้วบ่จักลมหนาวลมหนาว
ถ้าเป็นว่าพอลมออกวันนี้ฝนจะเบิดแล้วพี่น้อง
มันริมถนนใหญ่คนก็สิแวะกินตลอด ในใจพอลล่าก็อยากเฮ็ดแบบนี้แหละพี่น้อง แต่ว่าถนนสายเส้นพอลล่านะ พวกสะพอกพวกสะพานยังบ่แล้ว คันพวกสะพานถ้าเดินทางสะดวกกว่านี้อาจจะได้เปิดร้านอาหารน้อยๆเพราะว่ามีที่ติดถนนอยู่เด้
ร้านแบบนี้มัน
กำลังสิสร้างบ้านสวน
โอเคได้ร้านแบบนี้เพราะว่ามัน
อะไรผ่านมาก็แวะ
เอ้อไผผ่านมามันแวะไผผ่านมาก็แวะ แต่ก็อีกอย่างก็กับข้าวเขาก็มันก็ ราคาบ่แพงถูกพร้อม
พูดถึงว่าการเราเปิดก็เป็นที่เจ้าของเองก็ บ่ได้เสียค่าเช่าลูกค้ามีก็ขายบ่มีก็บ่ขายก็อยู่ได้อยู่นะ บ่แน่อาจจะได้เปิดเพราะว่านางมีที่ติดถนนนางกำลังสิสร้างบ้านสวนอยู่ เกี่ยวข้าวแล้วก็สร้างบ้านสวน บรรยากาศดีเลยพี่น้อง
บรรยากาศลมวอยวอย
ลมวอยๆพาผู้บ่าวน้อยมากินข้าว ขับไวขนาด
เสียงอ่าเสียแล่นอากาศอากาศบ่แม่นเสียงนะพี่น้องเสียงรถเพราะว่ามัน
เสียงรถ
ติดกับทางใหญ่
ติดถนนสายหลักไอ้เวียงจันทน์ปากเซ
แบบว่าเป็น ทางของ ของเขาเจ้าสัญจรนะพี่น้อง
อืม เวียงจันทน์ปากเซที่จริงฝั่งตรงข้ามกับร้านอาหารคือกันเนี่ยเขาเจ้าคือปิดอยู่
แต่มันร้าน
ขายบ่ดีบ่
ปกติ บ่สู้ร้านนี้พี่น้อง
แม่น
ร้านนี้ไผมาไผก็แวะไผมาก็แวะ
ขายบ่ดี
ร้านอาหารก็เขาเจ้าก็สิรู้นะคนที่กายไปกายมาส่วนหลายมีแต่พวก
อันนี้แสดงมามีผู้ใดก็แวะเนาะผู้ใดมาก็แวะร้านนี้นะ
พวกเขาเจ้าขับรถพ่วง พวกเขาส่งของพี่น้อง
พวกไอ้เขามาจอดพักรถ
แม่นเขาเจ้า
แบบขายแบบ
จอดเขากินอยู่นี่แหละ
รถส่งสินค้า อยากมีแบบนี้จังเลยอยู่บ้านเจ้าของเองเฮ็ดไปเรื่อยๆมีลูกค้าแล้วก็ขายมีความสุขบ่ต้องไปวุ่นวายกับผู้ใดดอก
นั่งเบิดแต่ละมื้ออยู่แต่ในร้านขายของเออ
ลูกค้าบ่มีก็นอนลูกค้ามาก็หลับ เพราะบ้านเรามันที่เจ้าของอยู่แล้วเดี๋ยวบ่ได้เสียค่าเช่าเด้ ขายได้ส่ำใดก็เอา
ปกติก็ร้านก็บ่ได้ใหญ่ดอกพี่น้อง
คนหลายร้านนั้นปกติ
ร้านบ่ใหญ่ครับแต่ว่า อะอาหารก็
คนเขาหลายปกติ
มีหลายเมนูอยู่
สิมากิน
แต่คนก็
มาอำมาลาฮอดบ้านแล้วเรียบร้อยเพราะว่านางมีธุระด่วนแต่เช้า
แม่น
ตื่นแต่เช้าพุ่นน่ะมีธุระด่วน <laughs> ธุระแบบรีบร้อน ก็พา เอฟ ซี ไปนำแล้วก็ บ่ได้พาลาเมื่อก็อาจสิได้แวะบางทีก็บ่แวะเพราะว่าต้องแวะไป take care เพิ่นน่ะนะ เอฟ ซี เพิ่นก็เคย take care เรา ตอนเราไปไทย
แวะไป
อยู่สามมื้อ
แวะไปแวะไปเล่นนำอ้ายเพิ่นก่อนเนาะที่สิได้กลับ
อยู่สามมื้อก็สิไป take care เพิ่นนั่นแหละ จั่งใดเพิ่นก็มาหาฮอดบ้านฮอดเรือนแล้ว
มาเกี่ยวข้าวหักมาน้อยโพดมาสามมื้อ
มาเกี่ยวข้าวได้ข้าวเขาบ่ได้เกี่ยวเกี่ยวนาบักอ้อยบ่ นาบักอ้อยกับแม่ใหญ่กับเป็นแฮงก็ แบ่งกันเฮ็ดนาแบ่งกันเฝ้าแม่ใหญ่
บ่แม่นอยากบ่แม่นอยากแล้วแหล้วบ่เขาลงไปเกี่ยวเมื่อวานเพราะว่าข้าวสุก มัน
มันเหลือสองไร่แล้วเนาะ
เอ้อเหลือสองไร่นี่ น่าสิฝนมั้งมื้อนี้เขาเจ้าเกี่ยวข้าว
ใครแต่ฝนบ่ตกอากาศหนาวพี่น้องเริ่มหนาวแล้วต้องหาซื้อเสื้อกันหนาวมาใส่แล้วนะจ๊ะ
อากาศลมโชยเลยพี่น้อง
เออเริ่มหนาวแล้ว เดี๋ยวรอกับข้าวก่อนนะคะ อาหารมาแล้วจ้าพี่น้องอันนี้จ้าอันนี้คือต้มยำทะเลนะคะ ถ้วยบักเป่งๆถ้วยบักใหญ่นะพี่น้องนี่ ถ้วยละสี่สิบพันกีบก็เป็นเงินบาทจ้ะ ถ้วยละสี่สิบพัน ห้าสิบพันมันร้อยหนึ่งเนาะประมาณแปดสิบบาท
สี่สิบพัน แปดสิบกว่าบาท
อันนี้กาสี่สิบห้าพัน แปดสิบกว่าบาทส้มตำนี่ก็สี่สิบพันกับแปดสิบบาทจ้าพี่น้องนี่กับข้าว
บ่ได้ฮอดแสนเลย
แสนปลาย
เออ แสนปลายนะ
ประมาณ
ประมาณสามร้อย
ประมาณสามร้อยกว่าบาท
สามร้อยกว่าบาท
เปิดเนี่ยประมาณสามสี่ร้อยพี่น้องพอกินนะ ร้านเพิ่นนะแบบว่า ร้านนะธรรมดาแต่ว่าแพ็กเกจดีเพิ่นเฮ็ดอาหารออกมาเห็นบ่ ซ้ำร้านอาหารหรูๆผู้ใดบางทีร้านอาหารหรูๆยังสู้บ่ได้นะคะ
มันก็โอเคเลยครับ
แม่นกับข้าวก็ให้นะ บรรยากาศร้านมันก็ธรรมดาเนี่ยพี่น้อง เป็นร้านอาหารตามสั่งธรรมดา แต่ว่าแพ็กเกจอาหารนี่เลิศ เดี๋ยว แซ่บพร้อม แล้วก็ถูกพร้อมจ้า เพราะช่วงนี้เงินลาวมันลงเด้ ร้อยหนึ่งก็เท่ากับห้าหมื่นอันนี้จานละสี่หมื่นเองพี่น้อง พอกินพี่น้องเอ้ย
ถ้าแม่นว่าอยู่ห้างแถวเรือนแถวบ้านเราก็สิใช้ดีกว่ามื้อ
คันอยู่ไทยเดี๋ยวไหวอันนี้ร้อย คันบ่ร้อยซาวก็ร้อยห้าสิบพุ่นเด้ ให้หลายหลายพี่น้องพวกนี้ จานละสี่จานละแปดสิบบาทให้หลายหลาย คันว่าส้มตำกุ้งสดกับพวก ให้หลายอีหลีหรอ
ก็ซุมเขาก็มาแวะกินนะ
ผู้ใดก็อยากแวะร้านนี้นะมันแบบว่า อาหารมันโอเคอ่ะมันเลิศนะ มาพี่น้องมาลงมือกินกับข้าวอร่อยอร่อยน้ำกันจ้าพี่น้องพี่น้องจ้า สองคนจะสกินเบอร์บอสามอย่างอะไรมันหลาย จนล้นจาน
โอเคเลยแซ่บ
เลิศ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  มีแห้งไหมเนาะ
สดอุ่นๆลงไปเนาะ
เออแซ่บ กินเบอร์เบิร์ดก็ห่อเมื่อนะคะ
แต่ว่าเขา เป็นข้าวเปียกเป็นอะไรก็แซ่บได้ไหมฮะ
อืมเฟอ เฟอเฟอ ผัดเผ็ด ตั้งข้าเจ้าตั้งแบบว่า มันได้หลายมาตรฐาน
ลูกค้าก็เลยอ่ะ
อะไรมากก็แบบ
คันได้กินบ่ได้จากปากเลยพี่น้อง แนวกินมันอัดปาก
กุ้งกับตัวนี้ไง
โอเค เรียกว่าผ่านเป็นการสุด เนี่ยไม่ใช่ได้มากิน
อร่อยเกินคาดครับ
สิได้มากินอย่างเงี้ย
กับข้าวกระแซ่บบรรยากาศดี
บ่อยากดีมันได้แล้วเริ่มอยากหนาวแล้ว
นะ
ลงไปบ้างห้าจังหวัดแต่แป้งๆอย่างเงี้ย
ข้อฝนลิ้นนะ
ก็เรื่อง ถ้าเห็นในคลิปของมาลามาลาว่าฝนตกบ่อยๆ ว่านี่ข้าวก็ ก็ว่าอยู่ว่ามันที่เข้า
ฝนมาในเก่าอีก
เนี่ย
ส้มตำเขาจะโรยโรยเม็ดผักกระถินนั่นเลย เรารู้สึกว่าสิกินบ่หมด สามอย่างเลยกินบ่หมด
บ่เบิดก็นั่งกินเล่นเนาะพี่เนาะ นั่งกินจนเบิด
เสียดายดอกกินบ่จึงเมื่อ
เพราะว่ามันหลายอยู่ดี ปกติถ้าห้ามซ้ำหนึ่งน้อยเดียวนะอย่างเงี้ย
มีความรู้สึกว่า เจ้าของร้านเป็นคนไทยนะ
เพิ่นเคยเฮ็ดอาหารอยู่ไทย ย้านแบบว่าเพิ่นก็เคยเฮ็ดงานอยู่พุ่นเนาะ เรียนรู้ได้ประสบการณ์แล้วก็ มาเปิดร้าน
เพราะว่าเฮ็ดเพิ่นคุยโทรศัพท์เป็นภาษาไทย ส้มตำเลิศ โรยผักกระถินนี่พอ แซ่บแบบส้มตำอ่ะ อืม
มันก็คล้ายกว่าเราเข้าร้าน
แซ่บ
ร้านใหญ่ใหญ่อะแต่ว่าได้น้อยเนาะแต่ว่าราคาแพงพอ
แม่
แต่ว่าอันนี้
อันนี้ได้หลายแถมแซ่บพร้อม
ราคาถูกแต่ว่าได้หลาย แล้วก็ มันก็โอเคพร้อม
สังเกตพอได้มาก็สิแวะถ่ายคลิปตลอด มันแซ่บอยู่บักไกลกะอยู่ตั้งแต่อยู่สวรรค์ก็ถามมากินร้านนี้
คันมันอยู่ใกล้ใช่ไหม แต่ปากช่องจะขึ้นมากินอยู่เนาะ
จะขายดีเนาะ ร้านแถวปากซอยบ่ได้ขับแบบนี้นะ
เพราะว่า
เพราะว่าร้านกับข้าวอยู่ปากช่องมันบ่ค่อยหลาย ส่วนหลายก็สิเป็นแต่ร้านอ่าก๋วยเตี๋ยว
อาหารครับบ่คักแบบนี้
ใช้ทุกอย่างที่มีอยู่
อืม ข้าวผัดอะไร ใส่มะเขือใส่
มีหลายแนว ปกติน่ะสั่งแต่อันนี้จานเดียวนะก็สองคนน่ะกินบ่เบิดเลย
แต่ที่สั่งมาจานเดียวกินสองคนก็บ่เบิด
แม่น
หนึ่งเด้ แซ่บ งานบ่เบิดเด้ เบิดจะห่อเมื่อนะฮะ
บ่เบิดเพิ่นก็ให้ห่อละ ห่อมาไว้ซดอยู่เรือน
พี่น้องจากกะซักกะสิบรรปะบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะพี่น้อง สิฟ้าวเมื่อและกะบ่แน่อาจสิไปแวะหาพี่วุฒิก่อน เพราะว่าเพิ่นหักกะข้ามมาเมื่อวานมันได้ไปเทคแคร์เพิ่นซับ สวัสดีจ้า
กินต่อกินคือเก่า